สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราจะพามาดูการ ใส่ยาที่เขาลูกวัวนะคะ เพื่อไม่ให้เขา ยาวขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นอันตรายได้ต่อไปนะคะ เริ่มแรกก็จะทำการตัดตรงหาเขาเขาก่อนนะคะ คลำดูเสร็จแล้วก็จะตัด แล้วก็ ตัดขนเสร็จแล้วก็ใส่ยานะคะ นี่คือใส่ยา เราจะปิดพลาสเตอร์ไว้ค่ะ แล้วก็นี่อีกข้างหนึ่ง ใส่ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ติดพลาสเตอร์ไว้ เพื่อให้ยา ไม่หลุด จากที่ทาไว้นะคะ ก็พันเทปรอบอีกทีหนึ่ง แต่เราพันหลวมๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้องเจ็บนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 วัน วัน 2 วัน จริงๆ 24 ชั่วโมงก็ถอดได้แล้วค่ะ นี่แล้วเขาก็ส่งเขาคืนแม่เขาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ